ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Novel-lando หากชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ตอนที่ 139
ก่อนที่จะไปพบฉินเหยา L1 ได้แลกคะแนนบางส่วนในห้างสรรพสินค้าระบบเพื่อฟื้นฟูร่างกายมนุษย์ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก็เตรียมตัวแอบเข้าไปในบ้านของฉินเหยาอย่างเงียบๆ แต่เมื่อพิจารณาว่าฉินเหยาเป็นวายร้ายตัวใหญ่ที่สุดในโลกใบเล็ก A20231007 และ L1 เองก็ยังไม่แน่ใจว่าฉินเหยาเป็นคนแบบไหน เขาจึงตัดสินใจตรวจดูโปรไฟล์ของฉินเหยาในโลกใบเล็กนี้ก่อนที่จะพบกับวายร้ายใหญ่ ฉินเหยา เพศชาย อายุ 23 ปี เนื่องจากถูกแม่ดูถูกและทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก เขาจึงพัฒนาบุคลิกภาพที่บิดเบี้ยวและยึดติด มีความโหดเหี้ยมและไร้ความปราณี เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เขาหลงรักคนรักของตัวเอกอย่างหมกมุ่นและปะทะกับฝ่ายรุกของตัวเอกอยู่เสมอ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนจบชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่ออ่านถึงตรงนี้ L1 ถึงกับระมัดระวังตัวทันที เขาได้ใช้ชีวิตในโลกมนุษย์มาครึ่งเดือนแล้ว และไม่ใช่ระบบที่ขาดความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์อีกต่อไป คำว่าโหดเหี้ยมและไร้ความปราณีนั้นฟังดูน่ากลัวไม่น้อย แน่นอนว่าวายร้ายทุกคนไม่ได้เป็นมิตรเหมือนครอบครัวหัว บุคลิกของฉินเหยาคล้ายกับวายร้ายแบบที่ L1 เคยจินตนาการไว้ ดังนั้นครั้งนี้ L1 ไม่คิดจะพบฉินเหยาโดยตรงแต่ตั้งใจจะสังเกตเขาก่อน บ้านพักของฉินเหยามีพื้นที่กว้างกว่าบ้านของครอบครัวหัว L1 ใช้ความสามารถล่องหนเดินสำรวจบริเวณรอบๆบ้านพักของครอบครัวฉินก่อนจะสูดหายใจลึก และบินตรงไปยังห้องของฉินเหยา เขาลงจอดตรงระเบียงของฉินเหยาโดยตรง ทันทีที่ลงจอด L1 ถึงกับนิ่งค้างไปชั่วครู่ บนระเบียงกว้างใหญ่ปกคลุมไปด้วยชั้นหิมะหนา และในมุมหนึ่งที่แสงแดดส่องไม่ถึง มีตุ๊กตาหิมะตัวอ้วนป้อมตั้งอยู่ ตุ๊กตาหิมะตัวนั้นสวมหมวกมีผ้าพันคอสีแดงพันรอบคอ จมูกทำจากแครอทและในมือของมันถือกระเช้าที่เต็มไปด้วยลูกอมหลากสี สายตาของ L1 หยุดลงที่ตุ๊กตาหิมะ ราวกับไม่สามารถละสายตาไปได้ ตุ๊กตาหิมะตัวนี้น่ารักมากจริงๆเขาคิด แต่ไม่นาน L1 ก็เรียกสติตัวเองกลับมา เขามาที่นี่เพื่อสังเกตวายร้ายใหญ่ฉินเหยานะไม่ใช่มาดูตุ๊กตาหิมะ แต่ทำไมวายร้ายใหญ่อย่างฉินเหยาถึงสร้างตุ๊กตาหิมะไว้บนระเบียงของตัวเองได้ล่ะ ด้วยความสงสัย L1 เตรียมจะเข้าไปในห้อง แต่เขากลับเข้าไปไม่ได้เลย ในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บระเบียงของฉินเหยานั้นเปิดโล่งปล่อยให้เกล็ดหิมะโปรยลงมาข้างในได้ แต่แน่นอนว่าฉินเหยาคงไม่ทิ้งประตูกระจกบานใหญ่ในห้องนอนของเขาให้เปิดไว้ ดังนั้นถึงแม้ L1 จะล่องหนอยู่แต่ร่างมนุษย์ของเขาก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เว้นเสียแต่ว่า L1 จะออกจากร่างมนุษย์แล้วล่องลอยเข้าไป แต่ถ้าเขาทำอย่างนั้นร่างกายที่ถูกทิ้งไว้ในอากาศหนาวเย็นคงจะป่วยอีกครั้งแน่ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น L1 จึงนั่งยองๆอยู่หน้าประตูกระจกบานใหญ่ แอบสังเกตภายในห้อง แต่เมื่อสแกนดูรอบๆห้องเขาก็ไม่เห็นวี่แววของฉินเหยาเลย หรือว่าเขาไม่อยู่บ้านกันนะ L1 รีบตรวจสอบพิกัดของฉินเหยา ปรากฏว่าเขาไม่อยู่บ้านจริงๆ ตอนนี้ฉินเหยากำลังอยู่ที่ทำงาน แม้การมาเยือนครั้งนี้จะสูญเปล่า แต่ L1 ก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังเขาสามารถรอจนกว่าฉินเหยาจะกลับมา อย่างไรก็ตามในระหว่างที่รอ L1 ก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองตุ๊กตาหิมะข้างๆอีกครั้ง ในเวลา 10 โมงเช้าแสงอาทิตย์ฤดูหนาวที่อ่อนแรงตกกระทบบนระเบียง L1 ยื่นมือออกไปแตะตัวตุ๊กตาหิมะที่กลมป้อมเบาๆจากนั้นก็จิ้มจมูกแครอทของมัน สัมผัสของหิมะช่างน่ามหัศจรรย์ มันให้ความรู้สึกเย็นเฉียบเมื่อสัมผัส แต่ถ้าถือไว้นานเกินไปมันจะละลายกลายเป็นน้ำ ในช่วงครึ่งเดือนที่เขาอยู่กับครอบครัวหัว สามวัยร้ายรุ่นเยาว์ของครอบครัวก็พา L1 ไปเล่นหิมะด้วย แต่พวกเขาเล่นแค่ปาหิมะและโยนหิมะใส่กัน การวิ่งเล่นและกระโดดโลดเต้นสนุกสนานก็จริง แต่สามวายร้ายรุ่นเยาว์เหล่านั้นไม่ได้เก่งเรื่องการปั้นอะไรเลย พวกเขายังปั้นลูกบอลหิมะให้กลมไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่เหมือนตุ๊กตาหิมะตัวนี้ที่ไม่เพียงแต่มีหัวกลม แต่ยังมีตัวกลมป้อมที่ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์พร้อมกับดวงตาเล็กๆที่ทำให้มันดูน่ารักยิ่งขึ้น แสงอาทิตย์ในตอนเช้าไม่ได้แรงมากแต่พอถึงช่วงบ่ายแสงเริ่มอบอุ่นขึ้น หิมะด้านนอกสุดที่โดนแดดตรงๆบนระเบียงเริ่มละลายกลายเป็นน้ำบางๆ ด้วยความกังวลว่าตุ๊กตาหิมะอาจจะโดนแดดละลายไปด้วย L1 จึงขยับหามุมที่เหมาะสมเพื่อช่วยบังแดดให้มัน ตลอดช่วงบ่าย L1 นั่งอยู่บนระเบียงของฉินเหยา คอยบังแสงแดดไม่ให้โดนตุ๊กตาหิมะ พร้อมทั้งพยายามปั้นตุ๊กตาหิมะตัวเล็กๆจากเกล็ดหิมะ นี่เป็นครั้งแรกที่ L1 ทำอะไรแบบนี้ เขาจึงดูเก้ๆกังๆในตอนแรก แต่ในฐานะระบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด หลังจากล้มเหลวไป 2-3 ครั้ง เขาก็ค่อยๆชำนาญขึ้น ดังนั้นเมื่อบ่ายจบลงระเบียงของฉินเหยาก็เต็มไปด้วยตุ๊กตาหิมะที่มีขนาดและความสูงแตกต่างกัน จนกระทั่ง L1 ได้ยินเสียงชายหนุ่มที่ฟังดูไพเราะดังขึ้น
เอามื้อเย็นมาส่งที่ห้องทำงานเลย ผมจะไม่ลงไปข้างล่างวันนี้
คำพูดของชายคนนั้นหยุดลงกระทันหัน ในวินาทีถัดมาประตูกระจกของระเบียงถูกเลื่อนเปิดออกจากด้านใน L1 เพิ่งรู้ตัวว่าเขาเล่นอยู่นานเกินไปแล้ว ชั่วขณะนั้น L1 รู้สึกตื่นตระหนกอย่างบอกไม่ถูก และเหมือนแก้มของเขาจะร้อนขึ้นเล็กน้อย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก่อนที่เขาจะทันเข้าใจเหตุผลของความตื่นตระหนกนี้ เขาก็ได้ยินชายหนุ่มที่ยืนอยู่ใกล้ๆหันไปถาม
ใครเข้ามาในห้องของฉันตอนบ่าย
L1 นึกขึ้นได้ทันที ใช่สิ เขาล่องหนอยู่ วายร้ายใหญ่ไม่มีทางมองเห็นเขา L1 ถอนหายใจด้วยความโล่งอกก่อนจะรีบเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่ม ชายหนุ่มยังคงสวมสูทสีดำเส้นสายของมันเน้นรูปร่างของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ L1 กวาดตามองผ่านร่างของชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหยุดที่ใบหน้าของเขา สิ่งที่ทำให้ L1 ประหลาดใจคือวายร้ายใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ได้มีรูปลักษณ์เหมือนปีศาจโหดร้ายอย่างที่คาด L1 จ้องมองอีกครั้งอย่างตั้งใจและในไม่ช้าก็สรุปได้ว่า วายร้ายใหญ่นั้นหล่อมากหล่อเหลามากจริงๆสำคัญยิ่งกว่านั้นเขาไม่เห็นร่องรอยความโหดเหี้ยมบนใบหน้าของวายร้ายใหญ่ผู้นี้เลย เมื่อมองไปที่สีหน้าอย่างละเอียด มันกลับให้ความรู้สึกที่คล้ายกับ L1 คิดอยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจว่าท่าทางของวายร้ายใหญ่นั้นคล้ายคลึงกับครอบครัวหัวให้ความรู้สึกว่าเข้ากันได้ง่าย แต่ถึงอย่างนั้น L1 ก็ไม่กล้าที่จะเผยตัวเองต่อหน้าฉินเหยาโดยไม่ได้เตรียมตัว เขาคือวายร้ายใหญ่ที่สุดในโลกใบเล็กนี้ ถ้านี่เป็นเพียงภาพลวงตาล่ะ ใช่แล้ว ในช่วงเวลานี้ L1 เข้าใจหลักการหนึ่งว่ามนุษย์แตกต่างจากระบบ พวกเขามีสองหน้า พวกเขาแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างกันต่อหน้าคนต่างๆ ตัวอย่างเช่นซูรุ่ยที่แสดงออกต่อหน้าเฮ่อซื่อแตกต่างจากตอนอยู่คนเดียว L1 กังวลว่าฉินเหยาอาจเป็นคนประเภทเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องของฉินเหยาเพื่อสังเกตเพิ่มเติม เสียงของพ่อบ้านดังมาจากประตู ไม่มีใครขึ้นมาชั้นบนทั้งวันครับ สายตาของฉินเหยาหยุดลงที่รอยเท้าที่ดูเลอะเทอะบนระเบียง คิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย L1 ตรวจสอบให้แน่ใจว่าฉินเหยาไม่ได้มองมาที่เขา ก่อนจะลอยตัวขึ้นอย่างระมัดระวัง หามุมที่เหมาะสมและพุ่งเข้าไปในห้องจากด้านข้างของฉินเหยา เขาเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับสายลมพัดผ่าน ฉินเหยาหันมามองด้านหลังอย่างกระทันหัน พ่อบ้านถาม คุณชาย มีอะไรหรือเปล่าครับ ฉินเหยากวาดสายตามองรอบห้อง ใช้เวลา 2-3 วินาทีก่อนจะหันกลับไปอีกครั้ง สายตาของเขาจับจ้องไปที่แถวตุ๊กตาหิมะสูงต่ำบนระเบียง และเขายิ้มออกมาเล็กน้อย
ไม่มีอะไร คุณไปทำงานต่อ
ถึงแม้พ่อบ้านจะสงสัยแต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมและหันหลังกลับออกไป ค่ำคืนค่อยๆคืบคลานเข้ามาฉินเหยายืนอยู่ที่ประตูกระจกบานใหญ่ มองแถวตุ๊กตาหิมะบนระเบียงอย่างเงียบๆเวลาผ่านไปพักใหญ่เขาก็เดินออกไปที่ระเบียง L1 รีบตามไปทันทีมองดูฉินเหยาหยิบพลั่วเล็กๆและถังออกมาจากไหนไม่รู้ก่อนจะเริ่มตักหิมะที่ถูกเหยียบย่ำบนระเบียง และทำความสะอาดน้ำหิมะที่ละลายจากช่วงบ่ายด้วย เมื่อมองการกระทำของเขา L1 ก็เข้าใจขึ้นมาในทันที ถึงร่างกายของเขาจะล่องหนแต่เขาก็ลืมที่จะซ่อมตุ๊กตาหิมะ และรอยเท้าบนหิมะให้กลับคืนสภาพเดิม ฉินเหยาเป็นวายร้ายใหญ่ในโลกใบเล็ก และเขาก็ยืนจ้องมองออกไปข้างนอกมาเนิ่นนาน L1 เริ่มตื่นตัวอีกครั้ง หรือว่าเขาจะถูกค้นพบแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉินเหยากำลังทำอะไรอยู่กันล่ะ เขาถูกค้นพบตัวตนแล้วแต่กลับไม่ถูกอีกฝ่ายเปิดโปง แถมยังช่วยปกปิดร่องรอยให้แทน ทันใดนั้น L1 ก็รู้สึกว่าฉากนี้ดูคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก ในโลกใบเล็กที่เขาเคยดูแลมีวายร้ายคนหนึ่งที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องจิตวิปลาส หลังจากที่พบร่องรอยของตัวเอก เขาไม่ได้ส่งเสียงเตือนทันทีแต่รอจนตัวเอกติดกับดักที่เขาเตรียมไว้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ L1 ก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล นั่นมันไม่ถูกต้อง เขาเป็นระบบเขาไม่ควรกลัวอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้เขาอยู่ในร่างมนุษย์นี่สิ แถมอยู่ในร่างเด็กชายวัย5 ขวบที่ไม่มีพลังอะไรเลย หรือว่านี่คือความกลัวที่เกิดจากร่างกายมนุษย์ L1 ลอยอยู่กลางอากาศรู้สึกถึงการสั่นไหวที่แล่นผ่านร่างเสมือนของเขาอย่างชัดเจน แน่นอนวายร้ายใหญ่น่ากลัวยิ่งกว่าวายร้ายธรรมดาเสียอีก ไม่ได้การ ถ้าร่างนี้ยังคงสั่นอยู่อย่างนี้เขาคงไม่สามารถสังเกตฉินเหยาได้อย่างเหมาะสม L1 ตัดสินใจสลัดร่างมนุษย์ออก และเก็บแก่นวิญญาณของเขาเข้าไปในพื้นที่จัดเก็บของระบบ เมื่อทำเช่นนั้นการสั่นไหวก็หยุดลงในทันที แต่ถึงอย่างนั้นความรู้สึกขนลุกที่ไม่อาจอธิบายได้ยังคงหลงเหลืออยู่ในตัวเขาอย่างประหลาด นี่คือความรู้สึกที่เรียกว่าความกลัวงั้นเหรอ มันเป็นรสชาติที่ไม่สบายใจเอาเสียเลย หรือบางทีเขาควรสังเกตวายร้ายต่ออีกหนึ่งคืน แล้วค่อยจากไปในตอนเช้าดี เมื่อคิดเช่นนั้น L1 ก็ตัดสินใจกลับไปทำหน้าที่ผู้สังเกตการอีกครั้งโดยโฟกัสไปที่ฉินเหยา ไม่นานหลังจากที่ฉินเหยาเก็บกวาดหิมะบนระเบียงเสร็จ เขาก็กลับเข้าห้อง ชายหนุ่มยิ้มบางๆให้กับตุ๊กตาหิมะเรียงแถวก่อนจะปิดประตูกระจก เดี๋ยวนะเขายิ้มทำไมกัน L1 รู้สึกเหมือนระบบทั้งตัวสะดุด วายร้ายที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องในโลกใบเล็กก่อนหน้านี้ก็เคยยิ้มแบบนี้ก่อนจะเข้าห้องของตัวเอง ดังนั้นฉินเหยาในฐานะวายร้ายใหญ่ก็คงจะ ใช่แล้ว ทันใดนั้น L1 ก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าข้อมูลของฉินเหยาบรรยายว่าเขามีบุคลิกที่บิดเบี้ยวและยึดติด ชั่วขณะหนึ่ง L1 อยากจะจากไปทันที แต่ไม่นานเขาก็รวบรวมสติกลับมาได้ เขาเป็นระบบไม่ใช่มนุษย์นะ แล้วไงล่ะ ถ้าฉินเหยาจะเป็นบอสวายร้ายใหญ่ ปลาตัวใหญ่ในบ่อเล็กแบบนี้จะมาคุกคามฉันได้ยังไงกัน แม้จะพูดปลอบใจตัวเองแบบนั้น แต่ L1 ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี เขาเริ่มไม่สามารถโฟกัสกับการสังเกตฉินเหยาได้อย่างเต็มที่อีกต่อไป จึงแบ่งความสนใจไปหาชิวแทน ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ทันสังเกตเห็นว่าฉินเหยาซึ่งตอนแรกตั้งใจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องนอน กลับหยุดชะงักไปแล้วเลือกหยิบเสื้อผ้าของเขาเข้าไปในห้องแต่งตัวแทน เวลาภายในพื้นที่ระบบหลากหลายแตกต่างจากในโลกใบเล็ก สำหรับชิวมันดูเหมือนว่า L1 เพิ่งออกไปได้ไม่นานก่อนจะกลับมาแทบจะทันที ด้วยความอยากรู้ เธอถามขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรือ L1 คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบ ถึงแม้ว่าฉันยังไม่เข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ทั้งหมด แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความกลัวคืออะไร ชิวแสดงสีหน้าฉงนงงงวย
ตอนที่ 140
ในโลก A20231007 ซึ่งเป็นโลกระดับ A ที่ไม่มีภัยคุกคามต่อระบบใดๆทำไม L1 ถึงรู้สึกกลัวได้ล่ะ แต่ L1 ไม่มีเวลาที่จะอธิบายเพิ่มเติมเขารีบออกไปอีกครั้ง เมื่อ L1 กลับมาโฟกัสที่ห้องของฉินเหยาอีกครั้ง เวลาก็ล่วงเข้าสู่เช้าวันถัดมาแล้ว เมื่อเขากลับมา L1 พบว่าฉินเหยาไม่ได้อยู่ในห้องนอนอีกต่อไป ตอน 7 โมงเช้าฉินเหยาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว และกำลังยืนอยู่ในครัวเล็กๆเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้ตัวเอง ในขณะที่ L1 มองดูฉินเหยากำลังอุ่นนมสดอยู่ ระหว่างที่ L1 อยู่ในบ้านครอบครัวหัว คุณแม่หัวจะเตรียมนมหวานให้เขาทุกเช้า แค่วันเดียวที่ไม่มีนมหวาน L1 ก็เริ่มคิดถึงรสชาติของมัน อย่างไรก็ตามเมื่อเขานึกถึงรอยยิ้มของฉินเหยาเมื่อคืนก่อน L1 ที่ระมัดระวังตัวเลือกที่จะไม่เข้าไปใกล้เกินไปและเฝ้าสังเกตจากระยะไกลแทน ชายหนุ่มสวมเพียงเสื้อเชิ้ตสีขาวพับแขนเสื้อขึ้นจนถึงปลายแขน เผยให้เห็นกล้ามเนื้อเรียบเนียนและชัดเจนบนแขนของเขา ฉินเหยาอุ่นนมเป็นอันดับแรกจากนั้นจึงเทข้าวโอ๊ตที่แช่น้ำไว้ลงในเครื่องปั่น เมื่อเครื่องปั่นหยุดทำงานเขาก็เทข้าวโอ๊ตที่บดละเอียดลงในหม้อนมร้อน และปล่อยให้มันเคี่ยวต่ออีกสักพัก แม้อากาศภายในบ้านที่ติดตั้งเครื่องทำความร้อนในฤดูหนาวจะอบอุ่น แต่ L1 ก็ยังเห็นไอร้อนลอยขึ้นมาจากหม้ออย่างชัดเจน กลิ่นหอมของนมและข้าวโอ๊ตผสมผสานกันอย่างลงตัว เมื่อส่วนผสมใกล้ถึงจุดเดือดฉินเหยาก็ปิดเตา นมข้าวโอ๊ตพร้อมแล้วแต่แทนที่จะเทลงในแก้ว เขากลับเทมันกลับเข้าไปในเครื่องปั่นอีกครั้ง หลังจากที่เครื่องปั่นบดข้าวโอ๊ตที่แช่น้ำอีกครั้ง กลิ่นหอมของมันก็ซึมซับเข้าไปในนมอย่างเต็มที่ ฉินเหยาจึงเทนมข้าวโอ๊ตลงในแก้ว ปริมาณพอดีสำหรับแก้ว2 ใบ L1 คิดว่าถ้าเขายังอยู่ในร่างมนุษย์ อาจจะเผลอน้ำลายไหลออกมาแล้วก็ได้ ในชั่วขณะนั้นเองเขารู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันทีที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในร่างมนุษย์ เมื่อเตรียมนมข้าวโอ๊ต2 แก้วเสร็จ ฉินเหยาก็ถือมันออกไปยังห้องนั่งเล่น ทั้งสองแก้วถูกวางลงบนโต๊ะกาแฟเขานั่งลงบนโซฟา ก่อนจะหยิบแก้วหนึ่งขึ้นมาจิบพลางทำงานเอกสารบนคอมพิวเตอร์ไปด้วย L1 ขยับเข้าไปใกล้ขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น ว่าเอกสารที่ฉินเหยากำลังทำอยู่นั้นเกี่ยวกับอะไร แต่สายตาของเขากลับถูกดึงดูดไปยังนมข้าวโอ๊ตในแก้วอยู่เรื่อยๆ นมข้าวโอ๊ตรสชาติเป็นยังไงนะ L1 ไม่เคยลองมาก่อน แต่มันต้องอร่อยแน่ๆใช่ไหม นมหวานธรรมดาก็อร่อยมากแล้ว และฉินเหยาก็ไม่ได้แค่เติมน้ำตาลลงไปในนม แต่ยังผ่านกระบวนการซับซ้อนเพื่อทำนมข้าวโอ๊ตถึง2แก้ว เอ๊ะ ทำไมความคิดของเขาถึงวนกลับไปที่นมอีกแล้ว L1 รีบตั้งสมาธิใหม่อีกครั้งและสังเกตเห็นว่าฉินเหยากำลังอ่านบทละครโทรทัศน์ชื่อ คุณชายเศรษฐีเก่าแห่งดอกไม้งามผู้อ่อนแอ หลังจากอ่านผ่านไป L1 ก็ไม่ได้รู้สึกสนใจอะไรนัก สายตาของเขากลับตกลงไปที่แก้วนมบนโต๊ะของฉินเหยาอีกครั้ง ตอนนี้ฉินเหยาดื่มแก้วแรกหมดแล้ว เขาวางแก้วเปล่าไว้บนโต๊ะกาแฟ แต่ยังไม่ได้แตะแก้วนมอีกแก้วเลย ทำไมเขาไม่ดื่มล่ะ L1 คิดในใจ เขารออยู่เกือบชั่วโมงแต่ก็ยังไม่เห็นฉินเหยาหยิบแก้วนมแก้วที่สองขึ้นมาดื่ม หรือเพราะนมเย็นแล้ว แต่ถึงจะเย็นนมก็ยังอร่อยอยู่ดี L1 พยายามละสายตาจากแก้วนม ไม่ได้ไม่ได้ เขาจะมองไม่ได้อีกแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ L1 สังเกตเห็นได้ชัดคือฉินเหยา ตัวร้ายในโลกนี้ดูเหมือนจะไม่เหมือนตัวร้ายทั่วไป ในประสบการณ์ของ L1 ตัวร้ายมักจะมีลักษณะหุนหันพลันแล่น และรักการสั่งการคนอื่นแต่ฉินเหยาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ตรงกันข้ามเขากลับคล้ายครอบครัวหัว เขาเข้าครัวเองและทำนมเหมือนแม่หัวเสียอีก L1 สังเกตมานานพอสมควรแล้ว และยังไม่เห็นพฤติกรรมแปลกๆอะไรจากฉินเหยา ทำไมตัวร้ายถึงสงบสุขขนาดนี้ ตามหลักแล้ว ตัวร้ายควรจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนสิ แต่ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้นอกจากรอยยิ้มแปลกๆนั้น ฉินเหยาก็ไม่ได้แสดงความหงุดหงิดหรือโมโหเลย แม้แต่ตอนที่ L1 เห็นเขาคุยกับนักเขียนบท ซึ่งถึงขั้นใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าว่าฉินเหยาว่า พูดอะไรไร้สาระ ฉินเหยาก็ยังพิมพ์ตอบด้วยการวิเคราะห์ความไม่สอดคล้องของเนื้อเรื่องอย่างสงบ ในที่สุดนักเขียนบทก็ต้องขอโทษเขา บอกว่าเขาอารมณ์ร้อนไปเองและขอให้ฉินเหยาอย่าถือโทษ ฉินเหยาตอบว่า เรากำลังพูดคุยกันเรื่องบท ผมไม่ได้โกรธ L1 ประหลาดใจมาก นี่หรือคือตัวร้ายจริงหรอ ตัวร้ายไม่ควรโกรธเมื่อถูกต่อว่าหรือไง L1 ไม่เข้าใจ แต่เขารู้สึกว่าการเฝ้าดูแบบนี้ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์จึงตัดสินใจเปลี่ยนไปสังเกตตัวเอกและตัวละครรองแทน คราวนี้ L1 ไปสังเกตจางฉีหรันตัวเอกของเรื่อง ในตอนนี้จางฉีหรันเพิ่งเดบิวต์และจะต้องใช้เวลาอีก3 ปีกว่าจะได้พบกับคู่รักที่ถูกกำหนดไว้ เมื่อ L1 ไปถึงเขาเห็นจางฉีหรันรีบวิ่งออกจากสถานที่ถ่ายทำรายการวาไรตี้ L1 คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเปลี่ยนกลับเป็นร่างเด็กอายุ5 ขวบ เขาเดินตรงไปหาจางฉีหรันและยังไม่ทันคิดว่าจะเริ่มพูดอะไรดี จางฉีหรันก็นั่งยองๆลงอย่างเร่งรีบ พร้อมกับถามด้วยความกระวนกระวาย
เด็กน้อยครับ เธอรู้ไหมว่าร้านขายยาอยู่ที่ไหน
วงเล็บเผื่อใครลืมจางฉีหลันสาดน้ำใส่อาจารย์โก้ชือหรือก็คือซ่งเจ๋อหาน ย้อนดูได้ที่บท 95 L1 ตกใจไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า
รู้ครับ
จางฉีหรันถอนหายใจอย่างโล่งอกพร้อมกับยิ้มให้
ช่วยพาพี่ชายไปหน่อยได้ไหม ฉันรีบไปซื้อยาน่ะ
L1 สแกนร่างกายของเขาและพูดขึ้นว่า
คุณไม่ได้ป่วยนี่ ทำไมถึงต้องไปซื้อยา
จางฉีหรันหน้าแดงทันทีหลังถูกถาม และหลังจากลังเลไปไม่กี่วินาทีเขาก็กระซิบเบาๆ
ฉันกลัวว่าเขาจะเป็นหวัด เอาเถอะเด็กน้อย บอกฉันเร็วๆสิ ถ้าพาไปพี่ชายจะเลี้ยง KFC เป็นการตอบแทนนะ พี่ไม่ใช่คนเลวนะครับ แค่ต้องการให้เธอนำทาง พี่รีบออกมาโดยไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วย
L1 ไม่รู้ว่า KFC คืออะไร เขาแค่อยากดื่มนมข้าวโอ๊ตจึงพูดว่า
ผมอยากดื่มนมข้าวโอ๊ต
จางชีรันตอบทันที
ได้เลย
จากนั้น L1 ก็นำทางจางชีรันไปยังร้านขายยา ระหว่างทาง L1 ใช้โอกาสนี้ดูเนื้อเรื่องในส่วนนี้ และในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าทำไมจางชีรันถึงได้เร่งรีบขนาดนี้ กลายเป็นว่าเขาวิ่งหาซื้อยาสำหรับตัวละครสนับสนุนที่เขาเคยแอบชอบตั้งแต่เด็ก ตัวละครสนับสนุนคนนั้นชื่อซ่งเจ๋อหาน น่าเสียดายที่ยาที่เขาซื้อมาอย่างรีบร้อนจะถูกปฏิเสธทันที และโยนทิ้งลงถังขยะโดยซ่งเจ๋อหาน L1 ส่ายหัวเบาๆไม่พูดอะไรเพิ่มเติม พวกเขาเจอร้านขายยาอย่างรวดเร็ว และหลังจากที่จางฉีรันซื้อยาเสร็จ เขาก็พา L1 ไปที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆและซื้อขวดนมข้าวโอ๊ตให้ ไม่เพียงแค่นั้นเขายังยัดธนบัตรสีแดงใบใหญ่2ใบใส่มือ L1 ก่อนจากไป พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นและคำพูดว่า
ขอบใจมากนะเจ้าหนู
L1 มองขวดนมข้าวโอ๊ตในมือแล้วมองธนบัตร2ใบในมืออีกข้างจู่ๆก็ยิ้มออกมา ดูเหมือนว่าตัวเอกทุกคนจะไม่ได้เลวร้ายเสียหมด จางชีรันเป็นคนดีทีเดียว L1 เก็บเงินอย่างระมัดระวังก่อนจะเปิดฝาขวดนมข้าวโอ๊ตและจิบ พูดอย่างไรดีนะ รสชาติไม่เลว แต่ L1 รู้สึกว่ามันคงไม่อร่อยเท่านมที่ฉินเหยาทำเลย เมื่อเห็นว่าเริ่มเย็นลงแล้ว L1 ตัดสินใจกลับไปที่บ้านของบอสตัวร้ายอีกครั้ง ถ้าครั้งนี้เขายังรู้สึกกลัวอยู่ เขาจะไม่กลับมาอีกแน่นอน L1 ทิ้งขวดเปล่าลงถังขยะก่อนมุ่งหน้ากลับไปยังบ้านของฉินเหยา เขาบินตรงไปยังระเบียงนอกห้องของฉินเหยา พบว่าตุ๊กตาหิมะตัวเล็กที่เขาสร้างไว้เมื่อคืนก่อนละลายไปมากแล้ว เหลือแต่ตัวที่อยู่ใกล้ๆตุ๊กตาหิมะตัวใหญ่ที่ยังคงอยู่ครบ L1 นั่งยองๆลงแล้วอดไม่ได้ที่จะปั้นตุ๊กตาหิมะเพิ่มอีก2ตัวก่อนจะมองเข้าไปข้างใน น่าแปลกที่หน้าต่างกระจกบานใหญ่บนระเบียงไม่ได้ล็อกจากด้านในในวันนี้ ท้องฟ้าข้างนอกเริ่มมืดแล้วแต่ฉินเหยายังไม่กลับมา ไฟในห้องเปิดอยู่ทำให้ L1 เห็นแก้วนมที่วางอยู่บนโต๊ะกาแฟในห้องนั่งเล่นได้ทันที นั่นคือแก้วนมข้าวโอ๊ตที่เหลือจากเมื่อเช้า ในตอนนั้นเอง L1 ก็เข้าใจความหมายของคำว่า ขัดแย้งในใจ อารมณ์ของเขาในตอนนี้คือสิ่งนั้นขัดแย้ง เขาอยากแอบลองชิมนมข้าวโอ๊ตดูแต่ก็ไม่กล้า เขาแอบเข้ามาในห้องของฉินเหยาแล้ว การจะขโมยนมของคนอื่นดื่มคงเป็นเรื่องเสียมารยาทเกินไป แต่แก้วนมนั้นดึงดูดเขาเหลือเกิน แม้จะอยู่ห่างออกไปหลายเมตร และแม้ว่านมจะเย็นลงแล้ว L1 ก็ยังได้กลิ่นหอมหวนของนมผสมข้าวโอ๊ตลอยมา จู่ๆท้องของ L1 ในร่างมนุษย์ก็ร้องขึ้นมา เขาหิว L1 ถอยหลังไปครึ่งก้าวด้วยความระมัดระวัง ไม่ได้เด็ดขาดเขาจะไม่ขโมยนมของคนอื่น L1 เป็นระบบที่มีหลักการ เขาปิดบังตัวเองอีกครั้งและยืนเฝ้าแก้วนมอย่างเงียบๆ ไม่นานฉินเหยาก็กลับมาที่ห้อง เมื่อเห็นแก้วนมที่ยังไม่ได้แตะต้องบนโต๊ะกาแฟในห้องนั่งเล่น เขาขมวดคิ้วนิดๆแต่ไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงหยิบแก้วขึ้นมาและพูดเหมือนเสียดายว่า
ดูเหมือนว่าฉันจะทำนมมากเกินไปหน่อยในเช้านี้ ไม่มีแมวเร่ร่อนตัวไหนมาดื่มเลย งั้นฉันคงต้องเททิ้งแล้วล่ะ
ดวงตาของ L1 เบิกกว้างทันที ที่แท้นี่เตรียมไว้ให้แมวเร่ร่อนนี่เอง แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมถึงปิดหน้าต่างกระจกถ้าตั้งใจเตรียมไว้ให้แมวเร่ร่อน ใช่แล้วตัวร้ายใหญ่นี่มันเจ้าเล่ห์เกินไป
ฉันไม่ได้เปิดหน้าต่างกระจกบานใหญ่วันนี้หรือ
ฉินเหยาจับหน้าผากตัวเองเหมือนกำลังเสียใจเล็กน้อย
ดูเหมือนว่าฉันจะทำผิดกับเจ้าแมวน้อยไป
มันเตรียมไว้ให้แมวเร่ร่อนจริงๆ L1 เขามองฉินเหยาผิดไป แต่จะเททิ้งไม่ได้ แก้วนมใหญ่ขนาดนั้นเสียดายแย่ L1 กลืนน้ำลายเงียบๆพยายามไม่ให้เกิดเสียง แม้เสียงจะเบามากแต่ฉินเหยากลับหยุดการเคลื่อนไหวทันที ในวินาทีนั้น เขาหัวเราะเบาๆ นมข้าวโอ๊ตจากเช้าวันนั้นถูกเททิ้งในที่สุด ทั้งคืนที่เหลือ L1 เต็มไปด้วยความเสียใจ ถ้ารู้ว่ามันเตรียมไว้ให้แมวเร่ร่อนเขาคงได้ลองชิมไปแล้ว เสียดายสุดๆ พรุ่งนี้ฉินเหยาจะทำนมให้แมวเร่ร่อนอีกไหม L1 ไม่รู้แต่เขาเริ่มตั้งตารอวันพรุ่งนี้ขึ้นมาอย่างเงียบๆ พร้อมกันนั้น L1 ก็เริ่มครุ่นคิด ทำไมฉินเหยาถึงเตรียมนมให้แมวเร่ร่อนกันล่ะ หรือเขาก็ชอบแมวเร่ร่อนเหมือนกัน L1 นึกถึงเย่ฟานขึ้นมา L1 รู้สึกว่าคนที่ชอบแมวเร่ร่อนไม่อาจถือว่าเป็นคนเลวได้ งั้นฉินเหยาเป็นคนเลวจริงๆหรือเปล่านะ L1 ตอนนี้ไม่กล้าด่วนสรุปอีกต่อไป แต่ถ้าพรุ่งนี้ตรวจสอบได้ว่าฉินเหยาทำนมให้อีก เขาคงจะรู้คำตอบ ในเช้าวันถัดมา L1 ตื่นขึ้นพร้อมกับความคาดหวังอย่างเต็มเปี่ยม กลิ่นหอมของนมข้าวโอ๊ตลอยมาแต่จมูกตั้งแต่ยังไม่ลืมตา เขารีบลุกขึ้นและวิ่งตรงไปที่ห้องครัวในทันที และที่นั่นเขาเห็นฉินเหยากำลังเทนมข้าวโอ๊ตลงในแก้วใบใหม่ กลิ่นหอมของนมที่ผสมกับข้าวโอ๊ตทำให้ L1 เผลอยิ้มกว้างโดยไม่รู้ตัว แต่ความตื่นเต้นทำให้เขาลืมสิ่งสำคัญ เขาไม่ได้อยู่ในร่างที่ล่องหนอีกต่อไป เมื่อเขาปรากฏตัวในห้องครัว ฉินเหยาหันมามองเขาทันที
เด็กน้อย เธอคือเด็กที่บ้านตระกูลหัวกำลังตามหาอยู่ใช่ไหม